Star Wars นะครับน่าจะเป็นหนังในดวงใจของใครหลายๆคนจริงแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบหนังของ Star Wars มากนะครับแต่ว่าวันนี้เรื่องที่ผมจะมาเล่าผมจะมาเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของโลโก้ Star Wars นะครับกว่าจะเป็นถึงเวอร์ชันที่เราเห็นทุกวันนี้จริงๆมันก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีการนำไปใช้งานที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับผมกวงธนโชติจากทีมสมรรถภาพนะครับจะมาเล่าเรื่องราวของโลโก้ Star Wars ผ่านรายการ Logo Tales ให้ทุกคนได้ยินได้ฟังกันครับ อันนี้ขอเล่า background นิดนึงก่อนนะครับ ตอนที่จอร์จลูคัสเนี่ยเริ่มทำ production ในฟิล์มหนังเรื่อง Star Wars เนี่ยครับแน่นอนว่าเวลาผู้กำกับเนี่ยต้องการจะทำหนังก็ต้องมีทีมในการช่วยเหลือในการ เขาเรียกว่า operate นะครับกองทำหนัง แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ visual designer หรือ conceptual designer ที่จะเข้ามาช่วยในการออกแบบตัวละครนะครับหรือหน้าตาของยานต่างๆ ที่เราเห็นกันอยู่ในหนังเรื่อง Star Wars นะครับคนที่สำคัญมากๆนะครับในการออกแบบฉากเหล่านี้ก็คือดีไซเนอร์ที่ชื่อว่า Ralph McQuarrie นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้จักแกดี เพราะว่าจริงๆแล้วแกก็ทำหนังให้หลายๆเรื่องนะครับก่อนหน้าที่จะมาถึง Star Wars อย่างเช่นเรื่อง E.T. นะครับหรือว่า Battlestar Galactica นะครับหรือว่าแม้กระทั่งหนังสงครามเรื่องโคคูนนะครับแกก็ทำหนังเหล่านี้เอาไว้แล้วก็จอร์จลูคัสก็เห็นว่าเฮ้ยแกเนี่ยน่าจะเข้ามามีส่วนช่วยในการออกแบบตัวละครให้กับ Star Wars ได้ แกก็เลยเข้ามาได้รับมอบหมายในการทำหน้าที่สิ่งนี้นะครับโลโก้เวอร์ชันแรกๆนะครับที่เราได้เห็นนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครค้นคว้าหาข้อมูลหรือว่าใครได้ดูประวัติศาสตร์ของ Star Wars ก็จะเห็นโลโก้อันนึงที่มีลักษณะของตัวหนังสือที่มีลักษณะของการวาดเส้นแบบหนาบางนะครับคือเส้นตั้งเป็นเส้นแบบหนาแล้วก็เส้นนอนเป็นเส้นแบบบางมันจะลักษณะคล้ายๆแบบ โลโก้วงการแฟชั่นเล็กๆน้อยๆเหมือนถ้าเกิดพูดง่ายๆเหมือนพวกโลโก้แบบซาร่าหรืออะไรพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยโลโก้อันนี้ครับมันไม่ถูกออกแบบมาเพื่อจะเป็นโลโก้จริงๆเท่าที่ผมค้นคว้าหาข้อมูลมาเนี่ยจริงๆแล้วโลโก้อันนี้เนี่ยถูกออกแบบโดย Ralph เนี่ยแหละครับที่เวลาเขาก็ต้องออกแบบพวกตัวละครแล้วเขาก็มีตัวการทำ demo ของตัว Art Direction มีการออกแบบโปสเตอร์อันนึงขึ้นมาแล้วก็แกก็ออกแบบตัวนี้เอาไว้บนโปสเตอร์ที่เป็นตัว Art Direction ของแกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยโลโก้อันนี้ก็ไม่ได้ถูกใช้ในตัวภาพยนตร์จริงๆนะครับหลังจากที่เริ่มถ่ายทำ production ไปนะครับแล้วก็จะมีดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแดนเพอร์รี่นะครับจากข้อมูลที่ได้ไป research มาก็พบว่าจอร์จลูคัสเนี่ยได้ brief แดนเพอร์รี่เนี่ยให้ออกแบบตัวโลโก้ Star Wars ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับโลโก้อันนี้ก็จะมีความพิเศษมากๆเพราะว่าเป็นโลโก้ที่มีลักษณะของการทิวหรือว่าการแบบทำแบบ perspective คือเป็นด้านบนของคำว่า Star เนี่ยจะถูกบีบแล้วด้านล่างของ Wars เนี่ยก็จะกว้างกว่าเหมือนเป็นฐานพีระมิดนะครับซึ่งอันนี้มีเหตุผลที่มาที่ไปของการทำโลโก้แบบนี้เพราะว่าตัวแดนเพอร์รี่เองเนี่ยจริงๆแล้วเขาทำหน้าที่เป็น Title Sequence นะครับหรือว่า เป็นคนที่ออกแบบ title พวกขึ้นเครดิต ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น แฟนหนัง Star Wars ก็จะเห็นว่า title ของ Star Wars เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัวหนังสือที่เป็น paragraph ที่ไหลเข้าไปในอวกาศ ไปสู่เส้นขอบฟ้าหรือ horizontal ในอวกาศนะครับซึ่งอันนี้เป็นดีไซน์ iconic ที่แดนเพอร์รี่ได้ออกแบบขึ้นมา แล้วก็เขาก็ได้ออกแบบโลโก้อันนี้ที่เป็นลักษณะของ perspective แบบเดียวกันเอาไว้ด้วย แต่สุดท้ายนะครับโลโก้อันนี้ก็ไม่ได้ถูกใช้จริง ๆ แต่ว่า มันมีช่วงคาบเกี่ยวอยู่ช่วงหนึ่งช่วงตอนที่ภาพ A New Hope เนี่ยได้ออกมาแรกๆเนี่ยครับมันจะต้องถูกโปรโมทไปในสาธารณะให้คนเชิญชวนให้คนเข้ามาดูโลโก้ของแดนเพอร์รี่ก็จึงได้ถูกใช้เฉพาะบนโปสเตอร์แล้วก็สื่อประชาสัมพันธ์บางชิ้นบางงานในช่วงนั้นเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ถูกใช้ในหนังจริง ๆ สุดท้ายเนี่ยก็มีโลโก้อีกอันหนึ่งนะครับที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อใช้ในหนังหลังจากภาพ A New Hope แล้วก็สุดท้ายจนมันถึงปัจจุบัน โอเคครับ แล้วต่อมานะครับในปี 1977 หลังจากนั้นแค่ประมาณ 1 ปีนะครับ ก็ มีดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งที่เข้า มาร่วมงานในการทำโลโก้ให้กับหนังเรื่อง The Star Wars นะครับก็คือจอร์จลูคัสเนี่ยก็ได้จ้างดีไซเนอร์ที่ชื่อว่าซูซี่ไรส์ชื่อเต็มของเขาก็คือ ซูซานอลิซาเบธไรส์นะครับซึ่งคนนี้ก็เป็น graphic designer เป็น typographer เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบตัวอักษรนะครับแล้วจอร์จลูคัสเนี่ยก็ brief ให้ซูซี่ไรส์ในการออกแบบโลโก้ Star Wars โดย brief ที่จอร์จลูคัสเนี่ยได้ให้กับ ซูซี่ไรส์ไว้ก็คือว่าอยากให้โลโก้อันนี้เนี่ยมีความกระแทกหน้าคนดู อยากให้รู้สึกว่า intimidate หรือว่าแบบว่าข่มขวัญคนดู อยากให้มันมีความเป็นฟาสซิสต์ในตัวคำพูดที่เขาออกมาฟาสซิสต์ก็คือว่ามีความเผด็จการดูแล้วเหมือนแบบว่าสงครามที่มันต้องต่อสู้กันระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการนะครับอะไรประมาณนั้นซูซี่ไรส์ก็เลยออกแบบนะครับคำว่า Star Wars นี้ขึ้นมาโดยเท่าที่ข้อมูลที่หามาเนี่ยเขาบอกว่าออกแบบโดยการ modify Helvetica น้ำหนักโบนะครับแล้วก็มีการ discuss กันระหว่างจอร์จลูคัสแล้วก็บอกว่าอยากจะให้เชื่อมตัวหนังสือบางตัวนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัว S กับตัว T นี่ถูกเชื่อมกัน แล้วก็ตัว R กับตัว S เนี่ยถูกเชื่อมกัน แล้วก็มีตัว W ที่มีความพิเศษกว่าตัวอื่น ก็คือว่า W ที่มีลักษณะของฐานที่เป็นฐานแบบฐานมุมแหลมนะครับแล้วก็พอสุดท้าย ใช้อันนี้นะครับก็ได้อันนี้ไปแล้วจอร์จลูคัสก็อนุมัติไป แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยครับอันนี้ก็ถูกการเปลี่ยนแปลงอีกรอบหนึ่งก็คือว่า มีคนที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยครับก็ได้เห็นว่าตัว W เนี่ยมันรู้สึกว่ามันแปลกๆ มันทิ่มแทงไปนิดหนึ่งก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงตัว W ใหม่ จนกลายเป็นตัว W ที่เป็นฐานตัดตรง แล้วเป็นแบบลักษณะของเป็นพาน เป็นลักษณะของตัวเขาเรียกว่าฐานด้านบนเปิดกว้างด้านล่างเป็นมุมแคบนะครับเกิดขึ้นก็เป็นที่มาของโลโก้ Star Wars อัน original ที่เราเห็นอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าใครได้เห็นโปสเตอร์หนังของ Star Wars ในช่วงยุคแรกๆ ยุค 70 นะครับก็เราได้เห็นได้ว่ามันจะมีทั้งหมด 3 ภาคนะครับก็ภาคแรกก็คือว่า A New Hope นะครับที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่าก็คือใช้โลโก้ที่เป็นของ Dan Perry นะครับที่เป็นโลโก้ที่ไม่ได้ใช้เป็น Official อย่างที่เราเห็นปัจจุบัน ต่อมาภาค 2 คือ The Empire Strikes Back นะครับก็เป็นภาคที่เป็นภาคต่อจาก episode 4 อันนี้ก็คือ episode 5นะครับก็จะเห็นได้ว่าการใช้งานก็จะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไป เพราะว่า ตัวระบบ Lock up ของตัวโลโก้หรือว่า Title Treatment ของหนังเนี่ยก็คือจะเป็นระบบแบบว่าเอาคำว่า Star กับคำว่า War Split ออกมาแยกออกจากกันนะครับตัวโลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นคำว่า Star อยู่บนมุมซ้ายด้านบน แล้วก็คำว่า War อยู่บนมุมขวาด้านล่าง แล้วก็มีคำเป็นชื่อของ episode เนี่ยที่ชื่อว่า Empire Strikes Back อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีการออกแบบเส้นล้อมรอบหรือ run around เนี่ยให้มันเชื่อมต่อกันนะครับอันนี้ในเชิงของการออกแบบก็จะเป็นเรียกว่าระบบอาจจะเรียกว่าระบบ lock up ในภาษา branding นะครับการที่มีชื่อขององค์กรแม่ แล้วก็มีชื่อของ secondary ของบริษัทอะไรอยู่ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน ต่อมานะครับในปี 1983 ก็จะมี episode 6 นะครับหรือว่า Return of the Jedi นะครับซึ่งภาคนี้ก็จะเห็นได้ว่ามี title treatment ก็จะเปลี่ยนไปนะครับจะไม่มีระบบการเอียงหรือทิวแบบเหมือนภาคที่แล้วแล้วจะเป็นระบบแบบว่าคำว่า Return of the Jedi นี่เป็น type setting หรือการเอาตัวอักษรมาจัดองค์ประกอบอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีการใช้เส้นนะครับครอบด้านบนด้านล่างแล้วก็ Star Wars อยู่คล้ายๆ มุมที่เยื้องไปด้านซ้ายฝั่งด้านบนของตัวโลโก้ของภาพยนตร์นะครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในยุคแรกของ Star Wars เนี่ยครับก็คือตัว Art Direction ของตัวโปสเตอร์ที่ผมว่ามันมีความมีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดว่าไล่ดูเนี่ยครับอย่างภาคแรก A New Hope เนี่ยครับดีไซเนอร์หรือว่า artist ที่เป็นคนออกแบบโปสเตอร์ที่เป็น painting เนี่ยอันนี้ไว้ให้เนี่ยก็ชื่อว่าทอมจัง ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะนามสกุลไม่ผิด เพราะว่าแกเป็นคนจีน ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคนเยอรมันนึกว่าอ่านทอมจุง แต่จริงๆแกเป็นคนจีนไปเจอมาก็น่าจะทอมจังนะครับเป็นคน paint โปสเตอร์ภาคแรก The A New Hope ไว้นะครับส่วนภาค2เนี่ยทางทีมงานหนังเนี่ยก็ได้ใช้ artist อีกคนหนึ่งชื่อว่าโรเจอร์คาสเทลซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งแล้วก็ออกแบบโปสเตอร์ภาพ Empire Strikes Back นะครับก็น่าจะเป็นสีน้ำมัน แล้วก็ภาคต่อมาในยุคแรกนี่ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับภาค Return of the Jedi เนี่ยก็จะเป็นคาซูฮิโกะซาโนะนะครับซึ่งน่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าต่อในยุคต่อๆไปนะครับเพราะว่าเขาจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ Art Direction บนโปสเตอร์นะครับที่ผมว่ามันมีเสน่ห์บางอย่างที่น่าจับตามองครับโอเคครับหลังจากนั้นนะครับในยุคต่อมาน่าจะเป็นยุคเรียกว่า millennial เปล่ายุคปี 2000 ที่Star Wars ได้กลับมาเฉิดฉายบนโรงหนังอีกครั้งก็คือทำภาค 1 2 3 นะครับเป็นภาคที่เล่าเรื่องก่อนหน้า Star Wars A New Hope แล้วก็ มีการใช้ Title Treatment ที่ผมเรียกว่าน่าจะยังยืมภาคล่าสุดจากรอบที่แล้วคือภาคReturn of the Jedi เพราะจะเห็นได้ว่า composition หรือว่าการจัดวางของตัว title treatment เนี่ยจะมีความคล้ายกันกับภาคนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าStar Wars ในยุคปี 2000 เนี่ยก็จะมีการใช้ระบบที่เอาคำว่า episode 1 2 3เนี่ยเป็นตัวนำแทนที่จะเป็นชื่อของตอนนะครับ แต่ว่าจะมีระบบ lock up หรือระบบการใช้เส้นเหมือนกับภาคที่แล้วที่เป็น Return of the Jedi ส่วน ตัว Design Direction ของตัวโปสเตอร์ที่มันเป็น art เนี่ยครับก็มีความน่าสนใจมากเพราะว่าทั้ง 3 ภาคนี้ในยุคช่วงปี 2000 เนี่ยครับใช้คนคนเดียวในการออกแบบก็คือ painter หรือดีไซเนอร์ที่ชื่อว่า Drew Struzan นะครับซึ่งทั้ง 3 ภาพเนี้ยออกแบบโดยดีไซเนอร์คนนี้คนเดียวทั้งหมดเลยก็จะเห็นได้ว่าเหมือนว่าทางโปรดิวเซอร์น่าจะแบบต้องการให้ทั้ง 3 ภาคเนี่ยมีความ unify หรือมีความเชื่อมโยงกันอย่างเห็นได้ชัด ให้คนดูเนี่ยได้รู้สึกว่ามันถูกคิดมาแล้วพร้อมกันโอเค แล้วก็ใน ยุคสุดท้ายนะครับยุค saga สุดท้ายที่มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นยุคปิดของ Star Wars คือหนังเนี่ยได้จบลงไปแล้วนะครับเป็นช่วงยุคตั้งแต่ปี 2015 ลงมานะครับก็คือStar Wars The Force Awakens นะครับแล้วก็มี The Last Jedi แล้วก็สุดท้ายก็คือ The Rise of Skywalker ก็เป็น 3 ภาคจบของ Star Wars อันนี้ก็มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งที่ผมในฐานะนักออกแบบเนี่ยผมก็สังเกตเห็น art ของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นตัว Title Treatment ของเขา ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าตัว art เนี่ยตามที่ค้นหาข้อมูลเนี่ยในข้อมูลเนี่ยไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนออกแบบโปสเตอร์ก็เหมือนว่ายุคนี้เป็นยุคที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนออกแบบสิ่งนี้นะครับแต่ว่า Art Direction เนี่ยก็ยังคงความเป็น Star Wars เหมือนเดิม ก็คือมีการใช้ระบบ collage ระบบ composition ที่ดูอลังการมีระบบตัวละครที่เป็นตัวประกอบหรือตัวที่ไม่เด่นมากจะอยู่ด้านหน้านะครับหรือว่าตัวที่เด่นตัวที่มีผลต่อเนื้อเรื่องในเรื่องนั้นก็อยู่ด้านหลังก็ยังคง art direction แบบเดิมวิธีการ composition แบบเดิมเป็นสามเหลี่ยมเป็นแบบซิกแซกเป็นการฆ่าฟันกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือเรื่องของการใช้ title treatment คำว่า Star Wars แล้วก็ชื่อของตอนที่ไม่เหมือนกับภาคก่อนๆเลยก็คือว่ามีการนำชื่อของตอนเนี่ยมาอยู่ตรงกลางระหว่างคำว่า Star และคำว่า Wars นะครับแล้วก็เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับคำว่า Star และคำว่า War หรือว่าคำว่า Star Wars เนี่ยผมว่าเขากลับไปใช้อัน original อันแรก ๆ ด้วยซ้ำช่วงยุคที่จอร์จลูคัสทำในช่วงปี 70 เพราะว่าอะไรถ้าเกิดดูดีๆครับช่วงยุคที่เป็นยุคปี 2000 เนี่ยครับโลโก้เนี่ยมันจะเกิดการเขาเรียกว่าใส่เอฟเฟกใส่ความเป็น metallic ความเป็น 3D นะครับทำเป็นสามมิติหรือใส่บอกว่าเอฟเฟกอะไรบางอย่างให้มันดูนูนมากขึ้นนะครับในยุคนี้ยุคนั้นเนี่ยผมว่าดีไซน์มันก็จะเป็นอย่างนี้หมดแหละนะครับแต่เหมือนว่าในช่วงยุคปี 2015 ลงมาเนี่ยแกกลับไปใช้ solid ก็คือเป็นเส้น outline แบบยุคแบบแรกๆ original เลย ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ Star Wars ทำมาตลอด ผมในฐานะนักออกแบบเนี่ยผมก็เห็นโลโก้ Star Wars มาได้เด็กแหละ แล้วพอได้มาเรียนดีไซน์ปุ๊บก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วโลโก้ Star Wars เนี่ยครับ มันมีอะไรหลายอย่างที่มันเป็น error ในฐานะคนที่แบบทำงานกับตัวหนังสือ เพราะเช่นเส้นบางอย่างเนี่ยมันหนาเกินไปหรือมันบางเกินไป หรือว่าระยะห่างระหว่างตัวหนังสือบางตัวที่มันค่อนข้างจะห่างกันไป หรือว่าใกล้เกินไปนะครับซึ่งอันนี้มันเป็น error ที่เราอะมองเห็นในฐานะนักออกแบบ แต่ว่าผมก็เคยตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงไม่แก้สิ่งนี้ แล้วผมก็ได้คำตอบว่ามันเป็นผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของเขาซึ่ง ซึ่งเขาพยายามจะ keep original อะไรบางอย่างของเขาไว้นะครับผมว่าก็คงจะมีคนไปบอกแกแหละว่าเอ๊ะโลโก้นี้มันแก้ได้นะ แต่แกก็ไม่ได้แก้นะครับซึ่งอะไรหลายอย่างที่อยู่ในหนังผมว่ามันก็สะท้อนอะไรบางอย่าง เพราะว่าถ้าเราดูdetail ในหนังจริงๆเนี่ยครับเรื่อง title sequence นะครับที่แดนเพอร์รี่ได้ทำไว้เขายังใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน ไม่ได้เปลี่ยนแปลง direction ดูเชยเป็นปกติเหมือนตั้งแต่ภาคแรกนะครับหรือว่าแม้กระทั่งตัว transition ของฉากหนังก็จะใช้เป็นแบบ slideshow ฟืดหายไปแบบทื่อๆ อย่างนั้นเหมือนกับ original คือไม่เคยเปลี่ยนเลย แล้วก็ การใช้ CG ก็จะใช้เท่าที่จำเป็นนะครับตัวละครที่เป็นหุ่นยนต์เป็น droid ไปอะไรเงี้ยก็จะใช้puppet ใช้คนแสดงจริงนะครับจะไม่ค่อยมีการใช้ CG ซึ่งผมว่ามันเป็นเสน่ห์ที่ Star Wars พยายามจะเก็บรักษามันมาตลอด นอกจากซีรีส์หนังของ The Star Wars ทั้งหมด 9 ภาคนะครับที่เป็นซีรีส์หลักเนี่ยมันก็จะมีซีรีส์ spin off อีกเยอะแยะมากมายเป็น side story ต่างๆนานาที่เราได้ดูกันอย่างเช่น Story of Star Wars Rogue One นะครับหรือแม้กระทั่ง Han Solo นะครับอันนี้ก็จะมีความน่าสนใจอีกนะครับว่าการใช้ระบบ Lock Up ของตัว Title Treatment หรือว่าโลโก้ของหนังเนี่ยก็จะมีระบบที่เปลี่ยนไปนะครับอย่าง Star Wars ทั้งหมด 9 ภาคเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วก็คือ domination ของการใช้โลโก้นี่ก็จะเป็น Star Wars เป็นหลัก แล้วก็เป็นชื่อภาคอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าพอเป็น Spin Off เนี่ยก็อย่างเท่าที่เราเห็นอย่างใน Rogue One หรือว่า Han Solo เนี่ยครับก็จะเป็นระบบแบบชื่อของตัวหนังเองเนี่ยเป็นชิ้นชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็มีการระบบแบบ endorse หรือว่าการเข้าไปประกอบของคำว่า Star Wars เป็นขนาดที่เล็กกว่าอยู่ด้านล่างนะครับอย่างถ้าสังเกต Rogue One กับ Solo เนี่ยครับก็จะเป็นระบบเดียวกันก็คือ Star Wars อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีระบบการ run around ของกรอบเนี่ยล้อมรอบของตัวชื่อหนังของเขาเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจมาก ๆ เมื่อ หนังเรื่อง Star Wars เนี่ยได้ถูกอำนวยการผลิตด้วยดิสนีย์นะครับก็ Art Direction เนี่ยก็จะมีการ พลิกแพลงไปเล็ก ๆ น้อยๆนะครับพอดิสนีย์ทำปุ๊บเนี่ยก็จะมีการจัดการเรื่องระบบกราฟิก เรื่องระบบ Title Treatment ที่แตกต่างกันออกไปเล็กๆน้อยๆอย่างในซีรีส์ของที่ดิสนีย์ทำอย่างเช่น Mandalorian นะครับหรือว่า Boba Fett Obi-Wan Kenobi แล้วก็ Andor เนี่ยก็จะเป็นระบบแบบว่า Star Wars เนี่ยเป็น lock up อยู่ด้านบนกำกับชื่อหนังที่อยู่ด้านล่างนะครับส่วนหน้าตาของ lettering design หรือว่าโลโก้ของหนังแต่ละเรื่องเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงกันไปตามแต่ เนื้อหาของหนัง เนื้อหาของภาพยนตร์หรือว่า character ของหนังแต่ละเรื่องครับโอเคครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของโลโก้ของมหากาพย์หนังเรื่อง The Star Wars นะครับก็จะเห็นได้ว่าโลโก้ในแต่ละยุคก็มีการ adapt ใช้บนสื่อประชาสัมพันธ์บนโปสเตอร์เนี่ยหลากหลายทิศทางนะครับก็จะเห็นได้ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับ Art Direction นะครับการเปลี่ยนแปลงไปของเทรนด์ของอะไรต่างๆ นานาด้วยนะครับก็จะสังเกตได้ว่าโลโก้เนี่ยครับบางอย่างบางทีเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นนักออกแบบผมก็ยังเห็น error ที่มันเกิดขึ้นอยู่บนโลโก้และตราสัญลักษณ์ของ หรือว่า detail อะไรต่างๆนานาที่มันเห็นในหนังเนี่ยครับผมว่าบางทีบางอย่างมันก็เป็นเสน่ห์ที่บางทีแล้วเนี่ยโลโก้ที่ดีมาอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นโลโก้ที่สมบูรณ์หรือ perfect ก็ได้นะครับโลโก้ที่ดีมาอาจจะเป็นโลโก้ที่มันใช้งานได้ดี หรือว่าประทับใจคนเห็นแล้วจดจำได้แค่นั้นก็อาจจะเพียงพอ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโลโก้ Star Wars นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรายการ Logo Tales นะครับ ผ่านช่องทาง YouTube และ Podcast Player ของ Cadson Demak ได้ทุกแพลตฟอร์มครับ
มันเป็นโลโก้ที่ไม่ถูกเปลี่ยนเลยแบบหลายสิบปีอ่ะ ป่ะเพราะอะไรอ่ะ
ผมว่าคนเขาไม่ค่อยเปลี่ยน ผมว่ามันเขาอาจจะไม่เปลี่ยนเพราะว่ามัน work อยู่แล้ว แล้วมัน ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าการเปลี่ยนมันก็กลายเป็นเหมือนมันหนังใหม่มันคือบางทีมันไม่ได้ work อยู่แล้ว แต่มันไม่ได้ผิดอะไร นึกออกไหมมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
สมมุติมันดีกว่านี้ได้
มันดีอยู่นี้ได้แต่ผมว่าเขาพยายามจะ keep ความ error นี้ไว้
คือไม่จำเป็นต้อง reboot มันไม่จำเป็นจะต้องแบบลงเหมือนโลโก้อื่นๆที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในยุคหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนั้นมันเรื่องของ branding คือมันต้องการจะทำให้รู้สึกว่าทันสมัยขึ้น มีความเป็นเทคโนโลยีมากขึ้นแต่อันนี้มันเป็นหนัง
Star Wars ไม่ต้องการสิ่งนั้นหรอวะ
ผมว่ามันไม่ต้องการเพราะ
เพราะว่า
ว่ามันเป็นภาพยนตร์มันเป็นเนื้อเรื่อง story ที่มันคงที่แล้วใช่เหมือนเอเดนาโจนก็ไม่เปลี่ยน เจมส์บอนด์ก็ไม่เปลี่ยน ใช่ไหมมันก็มีกี่ภาคกี่ภาคเขาเหมือนเดิม Game of Thrones ก็ไม่ได้ไม่เปลี่ยน เว้นแต่ว่าถูกทำใหม่รีเมคโดยคนอื่นอะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยน
หรือมัน minor change เรามองไม่เห็นว่าแต่มันถูกเปลี่ยน
แต่ว่าใช่แต่ผมว่า Star Wars เขาไม่แก้เพราะว่าผมสังเกตอ่ะอันปัจจุบันเนี้ยก็มี error ผมว่าเขาเห็นแต่เขาไม่แก้
Error คืออะไรบ้าง
คือหนาบางมันแปลกๆคือ W มันหนาผิดปกติผมว่าถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจที่ จะแก้เขาต้องแก้ให้มันดีไปเลยแต่นี้มันยังไม่ดี
อ้าวแล้ว
มันยังไม่ perfect ในฐานะแบบ Type Design
ไม่แล้วเขาแก้ทำไม
ผมเห็นในบางอันอ่ะเขามีการแก้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าสุดท้ายเขาก็กลับมาใช้อันเดิมใน W ที่เราเห็นในอันปัจจุบันเนี่ยครับ W มันมีความหนาผิดปกติ มันดำกว่าตัวอื่น มันสีดำมันเยอะกว่าคนอื่นอย่าง AR ของ AR ของ Wars กับ AR ของ Star กับ AR ของ War ก็ห่างไม่เท่ากัน
เอออันนี้ได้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 อ่ะทำไมต้องหารไม่เท่า
อ่ะเออใช่ ใช่
กัน
AR Star ห่างกว่า AR War ชิดกว่าถูกปะ
ทำไมถึงไม่เท่ากัน
AR Wars ห่างกว่าใช่ ซึ่งมันเป็นผมไม่รู้ไงเขาไม่แก้ไงเนี่ยผมก็เลยตั้งคำถาม